สวัสดีค่ะทุกคน เตยนะคะ วันนี้เตยจะมาเปิดดวง การเงินราศีธนูเดือนมกราคม 2569 เดือนนี้ต้องบอกเลยว่าเงินของธนูไม่ได้มาจากการรอแต่มาจากการขยับค่ะ เพราะดาวพฤหัสเจ้าเรือนของธนูเดินเด่นทำมุมกับดาวอาทิตย์และดาวอังคาร แปลตามโหราศาสตร์ไทยคือ โอกาสใหม่มา เงินมาจากการเปลี่ยนแปลง การเดินทางการย้ายการเริ่มสิ่งใหม่ ฝั่งปังเรื่องเงิน ธนูที่ย้ายงานรับงานใหม่ทำงานต่างที่ต่างถิ่นงานออนไลน์งานขายงานที่ต้องเคลื่อนไหว เดือนนี้มีเกณฑ์เงินเข้าแบบไม่คาดคิดได้รายได้เพิ่มจากการตัดสินใจเร็ว หรือได้เงินจากการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ยิ่งกล้าขยับยิ่งได้เงิน แต่ฝั่งพังเรื่องเงินต้องเตือนแรงค่ะ ถ้าธนูรีบลงทุนตัดสินใจเร็วเกินไปหรือหลงเชื่อคำว่า โอกาสทอง ระวังมากเพราะดาวอังคารจะทำให้ ใช้เงินไว พลาดเพราะความใจร้อน เดือนนี้คำต้องห้ามคือ รีบเอาเดี๋ยวไม่ทัน โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย ขอลองก่อน สรุปการเงินธนูเดือนมกราคม 2569 เงินมาจากการขยับอยู่นิ่งเท่ากับพลาดรีบเกินไปเท่ากับพังคิดไวแต่ตรวจสอบเท่ากับปัง ถ้าคุณเป็นธนู และอยากให้เงินเดือนนี้เข้าจากการตัดสินใจที่กล้าแต่มีสติ พิมพ์ว่าฉันจะขยับอย่างมีแผนใต้คลิปนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเตยไว้เพราะราศีถัดไป เงินนิ่ง แข็งแรงแต่เหนื่อยสุดค่ะ